สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวไม่แน่ใจเป็น GM แท้หรือเปล่าของ Garena ได้ add ผมมาผมก็รับ add เขา นี่เขามีส่งไอ้นี่มาให้ ไม่แน่ใจเป็นไอ้นี่หรือเปล่าของจริงหรือเปล่านะ วันนี้ทางผมได้ในฟังวันนี้ทีมงาน Garena แจกปืน Barrett 365 วันเท่ากับ 1 ปีนะครับ ก็คิสซูเปอร์วี e Sport 1 ปี คิสซูเปอร์วี GSL 2015 1 ปี AUG A3 PBTC 2015 1 ปี Art เอ้ยไม่ใช่ Art ดิ AUG ไม่แน่ใจผมอ่านผิดหรืออ่านถูกว่า AUG A3 Demon Knight 1 ปี อะไรวะ ผมขออ่านว่าเชมัส เชมัสนะครับขออ่านว่าเชมัส M200 G M E Sport 1 ปี Kiss SV Super V อะไรวะ ผมไม่รู้ไม่อ่านคำนี้กัน 1 ปี Art A3 GSL 2015 1 ปี M1 M1 M1887 SL ถาวร อู้ถาวรนะครับ ถ้าใครรู้กรุณาส่งภาพปืนเนี้ยนะครับ นี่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  M1887 SL ถาวรให้ผมดูหน่อยครับ แล้วก็ M1887W ถาวร AUG A3 ถาวร AUG A3 eSport 1 ปี แล้วก็ M1887 PB FC 2015 1 ปี เพียงท่านส่ง ID และรหัสมาแล้วรอ 3-5 นาทีคุณได้รับครับผมนะครับ นี่ ไม่ใจว่าใช่ของจริงหรือเปล่านะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้สมัครไอ้นี่เลย Garena ID ทีนี้ผมไม่ได้เล่นอะไรหรอก แค่เกาะนี่สถานการณ์เฉยๆดูเขาเล่นไปวันๆนะครับ ใครจะดีช่วยสมัครรหัสให้ผมหน่อยครับ สมัครให้ผมหน่อยก็ได้นะครับ ไม่ว่ากัน แค่นี้ครับ วันนี้ก็มาพูดแค่นี้นะครับ